สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1นะ PAT 1ปี 64 PAT 1ปี 64 ข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรามาดูกัน ข้อนี้เขาบอกว่าในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ ร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง ผลิตเค้กสูตรพิเศษที่มีข้อจำกัดในการผลิต จึงจะผลิตตามสั่งได้ไม่เกิน 12 ก้อน โดยมีกำไรจากการขายเค้ก n ก้อน เท่ากับ 300n ลบ 45n กำลัง2บวก 2n กำลัง3บาท ร้านเบเกอรี่แห่งนี้จะได้กำไรมากที่สุด เมื่อขายเค้กกี่ก้อนนะ ก็คือข้อนี้ไอ้คำว่ามากที่สุด เจอคำว่ามากที่สุด ที่สุด หรือว่าสูงที่สุดเนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงเรื่อง Calculus นั่นเอง แล้วข้อนี้เขาถามอะไร ข้อนี้เขาถามเรื่อง สูงสุด สัมบูรณ์ ถามว่าทำไมพี่รู้ว่าเขาถามเรื่องสูงสุดสัมบูรณ์ ก็นี่เลยคำนี้ ผลิตได้ไม่เกิน 12 ก้อน ตัวนี้ไง ตัวเนี้ยพี่ก็เลยรู้เลยว่าเป็นสูงสุดสัมบูรณ์นะ การที่เราจะหาสูงสุดสัมบูรณ์เนี่ยคืออะไร คือ การหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์เทียบกับขอบ เทียบกับขอบ แล้วขอบคืออะไร ขอบก็คือ 12เนี่ย อันนี้คือขอบนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาหาสูงสุดสัมพัทธ์ก่อน สูงสุดสัมพัทธ์ สูงสุดสัมพัทธ์นะ หาจากอะไร fn เนี่ยมีค่าเท่ากับ 300n ลบ 45n กำลัง2บวก 2n กำลัง3 f diff n มีค่าเท่ากับ 300 ลบ 90n บวก 6n กำลัง2แบบนี้ แล้วเราก็จับเท่ากับ 0 ถูกปะ จะได้ 6n กำลัง2ลบ 90n ลบ 300 มีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็นำ 6พี่ขออนุญาตลบฝั่งขวาเนอะลบฝั่งขวา นำ6มาหาร ทั้งสมการ จะได้เป็น n กำลังสองลบกับอะไร 15n ลบ50เท่ากับ0ถูกปะ n ก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบ10คูณกับ n ลบ5แบบนี้ มีค่าเท่ากับ0 n จึงมีค่าเท่ากับ10แล้วก็ n มีค่าเท่ากับ5อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ถ้าเรามาวาดกราฟเนี่ย5อยู่ตรงนี้10อยู่ตรงนี้ถูกไหม แล้วก็ใส่บวกลบบวก มันจะกลายเป็น อันนี้จุดสูงสุดถูกปะ แล้วก็ลงมา แล้วขึ้นไปใหม่ จุดสูงสุดเนี่ย แล้วโจทย์กำหนดตรงนี้เป็น12ถูกปะ ถูกไหม ดังนั้น โอกาส ที่จะเป็น จุด สูงสุดสมมูล สมบูรณ์ก็คืออะไร คือ5กับ12อยู่ตรงนี้ก่อนนะ แล้ว เดี๋ยวพี่ลบข้างล่างก่อน แล้วทำยังไงต่อ เราก็แค่นำ5เนี่ย f เท่ากับ5แล้วก็ f เท่ากับ12มา ดูว่าอะไรมันจะมากกว่ากัน f เท่ากับ5คือ300ลบ45คูณ5กำลัง2บวก2คูณกับ5กำลัง3แบบนี้ แล้ว12ก็คือ300คูณ12ลบกับ45คูณ12กำลัง2แล้วก็บวกกับ2บวกกับ2คูณกับอะไร2คูณกับ12กำลัง3เนอะ ได้ออกมาเนี่ย f5 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ625นะ ซึ่ง f12 เนี่ยได้มา400กว่าๆก็คือแสดงว่าอะไรแสดงว่า f5 เนี่ย เป็น จุด สูงสุด แล้ว โอเคนะ ก็คือข้อนี้ก็จะตอบ5นั่นเองเป็นคำตอบ ประมาณนี้นะครับ